เจ้าบอกว่ามีอย่างก็ต้องพูดดอกหลังไม่อย่าภาพลักษณ์บดีภาพลักษณ์โตเกียวมันก็ดีอยู่แล้วนะ แล้วก็มีเสียอยู่เรื่อยไป นักร้องผมก็มีชู้มีสาวมีดราม่ามีนั่นนี่นู่นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เจ้ารู้จักค่ายโตเกียวยังเพราะเพื่อนฟินแลนด์ รู้จักเพื่อนเนี่ยเพราะอะไรมีข่าวดราม่าเรื่องครอบครัว ไม่ใช่ว่ารู้จักเพราะแบบอยู่ดีอ้าวรู้จักไม่
จะ
คือคุณเสพข่าวเหล่านี้มันมาอยู่แล้วแต่ไม่มีทางที่ผมจะสร้างดราม่าให้ค่ายผมรู้ไม่ดีค่ายผมสร้างขึ้นมาขนาดนี้ผมต้องการให้ค่ายผมล้มภายในวันพรุ่งนี้หรอไม่มีทางแต่ผมพูดมันมีเหตุผลมีที่มาที่ไป นะ ถ้าผมพูดว่าสิ่งที่คุณรู้ยังแค่นี้แล้วถ้าเกิดคุณไม่รู้ล่ะแค่ไหน
อืม
ถูกไหม อันนี้เราไม่เคยพูดว่าเด็กเราแบบว่าสาวไส้ให้กากินไม่มีทางหรอกแต่เรามีเหตุผลที่ต้องพูด
เราไม่ได้สาวไส้ให้กากินแต่เราเขียนเสือให้วัวกลัว
ถูก
เออ
เพราะอย่าลืมนะว่าเด็กเราอ่ะ คนชมเยอะอุ้ยเก่งมากอุ้ยเสียงดีต้องมีคนนี้นะเวทีถึงจะเลิศกลายเป็นเด็กหลงระเริงตัวเอง แล้ววันเนี้ย <coughs> คนที่ เขาบอกว่าอะไรนะ <coughs> บอสบิ๊กทวงบุญคุณ ทวงบุญคุณใคร คนไหนเนี่ยพูดซิ FC ถามเลยว่าผมทวงบุญคุณใครผมพูดเรื่องอะไร แต่ว่า อย่าลืมนะว่ามูเจ้าติดตามโตเกียวมิวสิคนี่คอยว่าเสียดอกว่าบ่มักด่ามา เรตติ้งค่ายคอยดีทุกครั้งที่มีด่ามา ผมมีงานเข้าตลอดเพราะดราม่า แต่ผมไม่ต้องการอย่างนั้นนะแต่ว่ามันมาเองอัตโนมัติ
ไม่หรอก
ผมไม่ใช่ว่าฉันทำดราม่าเพื่อจะมีงานนะไม่แต่ผมสังเกตแล้ว เรตติ้งผมอะ บุ้ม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 คนดูคนอะไรทุกครั้งจะมีเรื่อง
แต่อย่า
แล้วพวกคุณก็เสพข่าวเหล่านี้ดีซะเหลือเกินด้วย
เออแต่อย่าลืมว่าเวลาศิลปินแดนเซอร์ที่เข้ามาน่ะเราไม่ได้ขายเฉพาะคอนเทนต์หน้างานเนาะเราขายคอนเทนต์ชีวิต ความเป็นอยู่
เจ้าคือบางรายการเรียลิตี้ไหมเหมือนรายการที่แบบว่าเขาแบบติดตามคนนั้นคนนี้ตื่นเช้ามันจะมีสิ่งที่ต้องหลุดบ้างต้องดีบ้างมันเป็นรสชาติของ
อ่า เราให้เห็นเบื้องหลังเราให้เห็นชีวิตเขาด้วยบางคนรู้จักแฟนเขาบางศิลปินบางคนรู้จักเมียเขาศิลปินบางคนรู้จักลูกเขาอย่างเงี้ยจริงๆจริงๆที่อื่นเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาเบื้องหลังมานำเสนอแต่เราคือเป็นค่ายโซเชียลไง
ใช่ ใช่ อืม ใช่ ใช่ผมมองแล้วว่าอะไรมันจะพอดีผมรู้แล้วว่าพูดอย่างเงี้ยมันจะพอดี
เออ มันก็เลยเห็นหลายมุม
หมายว่ามันคือชีวิตจริงพี่มันคือชีวิตจริงมันเหมือนที่เราดูในโซเชียลนั่นแหละ